มาไม่พูดทำไมเมื่อกี้
ครับ
ย้ำนะ
ว่า
ไม่ให้ทำเสียงนะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ทำเสียงได้ปะ
เมื่อกี้ปอไม่ทำเสียงปอบอก
ทำ
ไม่มีเสียง
ไม่
อ้าว
มีเสียงเลยทำงี้
ใช่
ให้ใบเป็นคำคำ
อ๋อ
อย่าทำเสียง
อ๋อ
โอเคป่ะ พร้อมยัง
ยากเลย
คู่นี้ได้หมวดสัตว์ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ยีราฟอย่างนี้ก็สูงอย่างนี้ไง
อุ้ยง่ายอ่ะ
ช่วยน้องช่วยน้องเร็วช่วยน้อง
เข้าใจป่ะ
ช่วยเหรอ
ช่วยน้องช่วยได้ช่วยได้
พร้อมยัง
พร้อมครับ
และนี่คือเกมใบ้คำของคู่ที่สองกันสิงโตกับหมวดหมู่ สัตว์ สัตว์
อ่า
สัตว์
รู้แล้วจ้ะรู้แล้วจ้ะไม่ต้องบอกฉันจ้ะแหมเน้นแค่คนเดียว
90 วินาทีพร้อมแล้วเริ่ม
การสู้ๆนะการสู้ๆช่วยน้องช่วยน้องช่วยน้อง
เอ้ย
ไปกัน
เออ
ดุมากเฮ้ยไม่ใช่
ไป
เอ้ยยากอ่ะ
ดูไม่ได้
ตั้งเปล่า
โอ้โหอะไรอ่ะ
อู่อะไรอ่ะนี่ได้ป่ะอู่อะไรอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เธอต้องทำท่าสิเธอทำท่า
ทำตอนไม่เป็นอ่ะ
ทำท่าสิ
ทำเสียงเสียงเสียง
เสียงไม่ได้
เสียงไม่รู้อ่ะ
หมาสุนัข
ได้
เธอทำท่า เธอไม่
เอ้ย
สุนัข
ห้าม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 
เอ้ย
มันเหมือนจะง่ายแต่มันเฮ้ย
เออ
เธอทำท่าสิ
ทำท่าแล้ว
เสียงมันยังไงเสียงมันยังไง
ฉันช่วยฉันช่วย
ไปช่วยน้องไปช่วยน้อง
เร็วเร็ว
มาลาย หมาหมา
อะไรใครเร็ววะ
ดุ
เสือชีต้า
เออ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
สิงโต
เออ สูง
ยีราฟ
เออ
เฮ้ย
แรด
เออ
อุ้ย
อร่อย
ฉันช่วยยำ
ปลาสลิด
เออ เออปล่อยปลา
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยปลาไม่ได้
ไม่ได้
เออ
เร็ว
เฮ้ย
โปรดทราบอีก 30 วินาทีข้างหน้านี้
แป๊บนึงหยุดเวลาหยุดเวลา บอลลูน voucher กำลังจะมาเธอบอลลูน
เตรียมเก็บบอลลูน voucher
voucher กำลังจะมา
ลุ้นรับคูปองส่วนลดเพื่อเติมความมหัศจรรย์ ให้การช็อปของคุณได้ฟินกว่าที่เคย
บอลลูน voucher กำลังจะมาเล่นต่อ
ใหญ่
ช้าง
นะ
4 3 2หยุดเวลา
เฮ้ยต้องช่วยผมด้วยครับ
1หมดเวลา